รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกอดเมืองไทยนะไป
คนข่าววันนี้ไปชมสีสันบรรยากาศในพิธีปล่อยขบวนทัวร์อารยสถาปัตย์ปักธงเที่ยวไทยเมืองไทยเที่ยวได้ทุกคนครั้งที่2กรุงเทพสัตหีบพัทยาเมื่อวันที่ 14 และ 15 มีนาคมที่ผ่านมาโดยพิธีปล่อยขบวนทัวร์เสมอภาคครั้งนี้มีท่านองคมนตรีพลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์เป็นประธานในพิธีเปิดงานและปล่อยขบวนที่หน้าตึกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยถนนเพชรบุรีตัดใหม่เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติจากหลายวงการตลอดจนเครือข่ายมนุษย์ล้อและผู้พิการรวมถึงเยาวชนทูตอารยสถาปัตย์ครับ
ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกัน ไทยกอดไทยด้วยกัน พวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้ แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน ทางภาคเหนื
มีภูเขาสลับซับซ้อนแนวตั้งแนวนอนและป่าไม้
อ และทางใต
เต็มไปด้ว้ยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียงคลื่นที่อ่อนโยนปราสาทหินและ
อีสาน
อารยสถาปัตย์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญ
เครื่องดินเผา
ในการดำเนินทุกกิจกรรมครับไม่ว่าจะเป็นการที่อยู่อาศัยการอำนวยความสะดวกในด้านการเดินทาง
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งการท่องเที่ยวเนี่ยเพราะว่าสามารถจะทำให้ผู้ที่มีความบกพร่องไม่ว่าในทางใดเนี่ยสามารถจะเข้าถึงสถานที่ต่างๆได้ทุกคนครับ
แล้วท่านคิดว่าจะส่งผลให้น้องๆที่นั่งวีลแชร์หรือว่าทุกอายุทุกเพศทุกวัยหรือทุกๆคนเนี่ยออกมาท่องเที่ยวมากขึ้นไหมคะหลังจากการจัดงานครั้งนี้แล้ว
ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผมก็มาเปิดการท่องเที่ยวครั้งที่หนึ่งที่นี่ครั้งที่แล้วไม่มีผู้บกพร่องทางการได้ยินมาร่วมในปีนี้ผู้บกพร่องทางการได้ยินก็มาร่วม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีปีหน้าอาจจะมีผู้ บกพร่องในด้านอื่นๆมาร่วมอีกเป็นจำนวนมากก็ได้
บกพร่อง ค่ะ ปักธงเที่ยวไทยเมืองไทยเที่ยวได้ทุกคน
ท่องเที่ยวไทยเมืองไทยเที่ยวได้ทุกคนครับ
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วย กันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆ
สำหรับโครงการปักธงเที่ยวไทยครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ จากทุกหน่วยงานนะครับที่ เราขอความร่วมมือไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทัพเรือนะครับที่อำนวยความสะดวก สำหรับการที่จะให้น้องๆเข้าไปเยี่ยมชมนะฮะแล้วก็ร่วมกิจกรรมนะครับรวมถึง ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์เปิดที่เขาเขียวนะครับหรือว่าแม้กระทั่งมูลนิธิโรงเรียนพระมหาไถ่ที่ได้ให้ความเอื้อเฟื้อนะครับเรื่องรถนะครับรวมถึงกทมนะครับที่นำรถมาร่วมนะครับการจัดโครงการครั้งนี้นะครับครั้งที่2เนี่ยก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของแหล่งท่องเที่ยวในเรื่องของอารยสถาปัตย์ที่จังหวัดต่างๆให้ความสนใจนะครับคราวที่แล้วเราไปอยุธยาก็มีการพัฒนาปรับปรุงในเรื่องของอารยสถาปัตย์เพื่อที่จะรองรับการท่องเที่ยวของทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพทุกสถานะนะครับคราวนี้เราก็มาทางชลบุรีนะครับและเราหวังว่าในการจัดครั้งต่อๆไปเนี่ยก็จะกระตุ้นให้จังหวัดต่างๆให้ชุมชนให้ท้องถิ่นเนี่ยนะครับหันความสนใจในการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับเรื่องของอารยสถาปัตย์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็จะได้เดินทางท่องเที่ยวกันอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับปักธงเที่ยวไทยเมืองไทยเที่ยวได้ทุกคน
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ
นี่นะครับทัวร์อารยสถาปัตย์ปักธงเที่ยวไทยรณรงค์ส่งเสริมให้ทุกคนทุกวัยทุกสภาพร่างกายเที่ยวได้ทั่วไทยทันสมัยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม
เราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน